เอาละครับวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตเป็นไอรอนแมนหนึ่งวันกัน ซึ่งก็จะบอกเลยว่าพี่โทนี่สตาร์คหรือว่าไอรอนแมนของเราเนี่ยเป็นคนที่รวยมากครับผมทุกคนนะแล้วดูรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์สิครับเต็มบ้านเลย และที่สำคัญเลยก็คือพี่ก็เป็นนักประดิษฐ์ด้วยครับผมนะอันนี้มันเครื่องอะไรวะเนี่ยทุกคนดูทรงแล้วน่าจะเป็นเหมือนแบบจรวดอะครับเฮ้ยไหนขออนุญาตลองเข้าไปขับหน่อยสิว่านี่มันคืออะไรน้องชายเฮ้ยโอ้โหสตาร์ทเครื่องครับผมเฮ้ยโคตรเจ๋งดูเหมือนว่าเครื่องนี้เนี่ยมันจะทำให้เราบินได้ครับทุกคนวู้ แบบว่าเราไม่ต้องทำการเดินเลยครับอืมพอดีว่าเป็นสงสัยแบบโทนี่สตาร์คเป็นคนขี้เกียจนะจ้างวันนี้ขอลอง test หน่อยครับผมนะเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้ยโอ้ยโอ้พี่ชนอะไรวะ เออขอโทษทีพอดีว่าพี่ยังใช้เครื่องอันนี้ไม่เก่งอะครับเออสงสัยมันเป็นแบบต้นแบบชุดเกราะไอรอนแมนละมั้งจ้างวันนี้ไปครับผม <laughs> หัวชนหัวชนเพดานครับผมนะ ไอ้เอาตรงนะทุกคนพี่ว่าเราแบบว่าจอดเครื่องอันนี้ดีกว่านะครับเราลงเดินเนี่ยน่าจะไปได้ไวกว่านะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาทัวร์บ้านไอรอนแมนครับผมนะว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับก็จะบอกเลยว่ามีแต่ของเจ๋งๆแน่นอนดูด้านนี้สิครับน้องชายคือแบบว่ามันเต็มไปด้วยชุดเกราะครับโอ้โห แต่ละชุดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีมูลค่าหลายพันล้านบาทแน่นอนมีน้องๆคนไหนรู้บ้างครับผมนะว่าพี่โทนี่สตาร์คเราเนี่ยมีเงินเท่าไหร่นะครับเอาแล้วตรงนี้มันอะไรวะเนี่ยโอ้โหตอนนี้เราเจอคนดังว่ะทุกคนนะนั่นก็คือพี่เทพเจ้าทอสายฟ้านะครับแล้วก็พี่กัปตันอเมริกานะสงสัยแบบว่าเขามาเยี่ยมบ้านโทนี่สตาร์คครับเออว่าแต่ไหนๆเองก็มาละไอ้ทอ ฝากไปซื้อข้าวมันไก่หน่อยดิ เออพี่ว่าลำดับถัดไปเนี่ยเราไปแปลงร่างใส่ชุดเกราะกันดีกว่าครับผมทุกคนนะพี่เพิ่มเนี่ยอยากเป็นไอรอนแมนละ ฮัลโหลจาวิทประกอบร่างไอรอนแมนให้ฉันหน่อย
ได้เลย ไอเพิ่ม
ว้ายทำไมพี่ใส่ชุดเกราะแบบเนี้ย อะไรของเองวะเนี่ยไอจาวิทโอ้โหแล้วเมื่อกี้มันเรียกพี่ว่าไอเพิ่มหรือเปล่าวะพี่ได้ยินไม่ชัด คืออะไรอะครับชุดเกราะไอรอนแมนด้านหลังพี่เนี่ยอย่างหล่ออย่างเท่เลยนะทำไมมันไม่เอามาใส่ให้พี่วะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เท่เนี่ยแต่พลังของมันเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนทุกคนนะเรามาทำการทดสอบกันดีกว่านะครับเริ่มจากพี่ทำการต่อยไอ้เครื่องจรวดบ้านี่จ้างมานี่โอ้ยโอ้ยระเบิดเลยเหรอแรงเกิน เป็นไงล่ะครับนี่แค่พลังต่อยนะเนี่ยก็จะบอกเลยว่าระเบิดตูมเลยครับผมนะเมื่อกี้โอ้โห ดูดิครับสภาพรถซูเปอร์คาร์พี่พังหมดเลยแต่พังแล้วยังไงอะครับพอดีว่าไอรอนแมนเนี่ยมีเงินเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านนะครับเออรถพวกเนี้ยมันก็เปรียบเสมือนแบบว่าคันละสิบบาทอะเออจ้างมาในเตะเลยผมนี่ชุดเกราะไอรอนแมนนะครับทรงพลังมากนะสามารถแบบเตะรถกระเด็นแบบนี้ได้เลยครับผมนะ แต่จะว่าไปแล้วชุดเกราะไอรอนแมนเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยมันมีปืนกลไม่ใช่เหรอวะฮัลโหลจาวิทเปิดระบบปืนกลให้หน่อย
ได้เลย ไอหัวเหล็ก
นี่เป็นไงครับผมนะเพียงเท่านี้เนี่ยชุดเกราะของเราก็มีระบบจาวิทแล้วครับเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะเปิดการทำงานของปืนกลได้แล้วนะจังวันนี้ก็จัดเลยครับผมนะระบบปืนกลหูดู นี่มีปืนกลแบบว่าอย่างเท่นะครับแต่จริงๆแล้วชุดเกราะนี้เนี่ยมันมีพลังกระสุนไฟไม่ใช่เหรอวะจังวันนี้ขอหน่อยครับผมนะพลังกระสุนนี่ครับผมโอ้ยยิงปุ๊บไฟไหม้เลยผมเห็นปะ เฮ้ยชุดเกราะนี่มันเท่จริงๆไงน้อง จ้างวันนี้เผาให้หมดเลยผมนี่โอ้โหดู คือไอรอนแมนที่แบบ รวยเกินนะเผารถซุปเปอร์คาร์ทั้งบ้านเลยอะ แล้วก็พลังต่อไปของชุดนี้ที่ทำได้เนี่ยนั่นก็คือการยิงพลังลำแสงพลาสมาผมนี่ คือก็จะบอกเลยว่ามันสามารถยิงได้นะครับแต่ว่าแบบพลังมันน้อยจัดเลยนะ และคือชุดนี้มันบินได้หรือเปล่าวะทุกคนนะแต่รู้สึกว่าเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยชุดมันน่าจะหนักมากนะครับการบินเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจางวันนี้ขอทำลายแลมโบกินี่ไปเลยเฮ้ยดูดิ โอ้โห ยิงทีแบบว่ารถแบนเลยครับผมนะทำไมมันไม่ระเบิดมันไม่ระเบิดเหรอมันไม่ระเบิดหรอครับผมนี่เป็นไงชุดเกราะไอรอนแมนเนี่ยเราสามารถกันไฟได้นะครับโอ้โหก็จะบอกเลยว่าถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีนะนี่ครับผมเดินลุยไฟโชว์นะครับพอดีว่าแบบว่าเรามันแข็งแกร่งเกินนะสำหรับการเป็นไอรอนแมนไฟแค่เนี้ยเผาตูดพี่ไม่ได้หรอก แต่พี่ว่าชุดนี้เนี่ยมันไม่มีความเท่เลยครับทุกคนนะไอจาวิทเนี่ยมันใส่อะไรให้พี่ปะเนี่ยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลจาวิทผมขอเปลี่ยนชุดเกราะให้เป็นเวอร์ชันที่เท่ๆได้ไหมจัดให้ผมหน่อย
ได้เลย ไอหงอก
มันต้องอย่างนั้นจาวิทโอ้ยตอนนี้เรากลายเป็นไอรอนแมนร่างเท่แล้วอะครับ ก็จะบอกเลยว่าชุดไอรอนแมนชุดนี้แหละที่พี่ตามหานะครับรู้สึกว่ามันจะเรียกว่าชุด Mark ห้าหรือเปล่านะใช่ไหมน้องๆคนไหนเป็น เอฟ ซี Iron Man บ้างน่าจะรู้จักชุดนี้นะครับพลังหลักๆของชุดนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าเป็นร่างที่จัดเต็มแล้วครับผมนะพี่จะทำการเปิดระบบไอพ่นนะผมนี่เราสามารถบินได้แล้วนะครับในร่างนี้นะพี่ว่าไอรอนแมนนี่ก็ดีนะครับเวลาอยากไปไหนเนี่ยก็แค่แบบติด speed บินไปเลยนะเอา แม่งพี่บินชนรถ พี่ว่าการเป็นไอรอนแมนนี่ก็ดีนะเราอยากไปไหนเนี่ยเราแค่แบบบินทะยานขึ้นท้องฟ้าไปเลยครับเห็นปะโอ้โห พลังไอพ่นของเขาเนี่ยมันสุดยอดจริงๆน้องชายมา เดี๋ยวพี่จะทดสอบพลังการบินนะครับว่ามันจะไปได้เร็วสักแค่ไหนนะและในตอนนี้พี่เพิ่มจะทำการบินขึ้นไปให้สูงที่สุดครับผมทุกคนนะเท่าที่ชุดเกราะไอรอนแมนของพี่เนี่ยจะทำได้นะครับพี่ว่าแบบถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่อยากจะบินออกนอกโลกไปเลยนะ เอ้ยดูดิครับตอนนี้พี่ขึ้นมาสูงจัดเลยนะรู้สึกว่าเราจะบินขึ้นมาจากพื้นเนี่ยหลายกิโลเมตรแล้วครับผมนะ มองลงไปนี่แบบว่าเห็นแค่เมฆขาวๆนะครับไม่เห็นเมืองแล้ว แต่เท่าที่พี่เคยดูในหนังเนี่ยยิ่งเราบินขึ้นไปสูงเท่าไหร่เนี่ยอากาศมันจะยิ่งหนาวใช่ไหมทุกคนและชุดเกราะของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะครับเรามาดูซิว่าในเกม GTA V เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ ตอนนี้แบบพี่ขึ้นมาสูงจัดอะโอ้โหดูดิ แล้วก็ดูเหมือนว่าชุดเกราะของเราเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย what พี่บินออกมานอกโลกครับผมทุกคนอะไรวะเนี่ย เออก็จะบอกเลยว่าตอนนี้ไอรอนแมนของพี่เนี่ยเหมือนกำลังจะชักกระเดวอะครับขาดอากาศหายใจ เออพี่โทนี่สตาร์คพี่โอเคใช่ไหมเดี๋ยวผมจะรีบบินกลับโลกดีกว่าครับผม <laughs> ดูท่ามันดิทุกคนโอ้โหเหมือนกบเลยครับผมใจเย็นน้องรีบบินเข้าโลกเร็วก่อนที่เองจะตายโอ้ยคอยยังชั่วทุกคนนะตอนนี้เนี่ยเราบินกลับมาที่โลกแล้วครับโอ้โห พี่เพิ่มไม่นึกเลยนะครับว่าชุดเกราะไอรอนแมนเนี่ยจะสามารถบินออกนอกโลกได้นะเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ครับผมนะสำหรับการทดสอบพลังการบินนะลำดับถัดไปเนี่ยพี่จะลองบินไล่เครื่องบินลำนั้นดูครับผมว่าใครมันจะเร็วกว่ากันน้องชายเฮ้ยดูดิ เฮ้ย คือ speed ของไอรอนแมนเนี่ยแซงเครื่องบินเล็กได้แบบเอ้าแม่งเอ้ยพี่บินชนเครื่องบินโอ้ฮัลโหลเจ้าวิติดเสียแก มาลำดับถัดไปเนี่ยเรามารีวิวอาวุธในชุดนี้กันบ้างครับผมนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโอเคจางวันนี้ก็ขออนุญาตยิง missile ครับผมอุ้ย missile อะไรว่าระเบิดอย่างเวอร์เลยทุกคน นี่มันคือ missile ระดับพระเจ้าโอ้โห ระเบิดตูมนะผมเครื่องบงเครื่องบินนี่กลายเป็นเศษเหล็กเลยครับคือพลัง missile เนี่ยมีเยอะมากครับผมนะจางวันนี้ยิงไปหู หูยอย่างสวยเลยทุกคนนะรู้สึกว่าเนี่ยยิงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นพลุนะครับใช่ป่ะกระจายออกแล้วก็ระเบิดตูมเป็น damage แบบเหมือนปืนกลน่ะ มาพลัง missile ต่อไปครับผมนะเป็นการยิงยิงขึ้นไปบนฟ้าผมนี่แล้วก็ระเบิดย้อยหูย เฮ้ยอาวุธชุดเกราะไอรอนแมนเนี่ยพี่ว่าพลังมันเวอร์มากเลยนะและมันก็แน่นอนครับผมนะพลังการยิงแสงเลเซอร์เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับสำหรับชุดนี้วู้เป็นไงเฮ้ยยิงแบบใช้สองมือนะครับเท่จัด หรือเราจะใช้หน้าอกยิงก็ได้ครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพลังที่แรงมากเลยนะอีกพลังหนึ่งก็จะเป็นพลังก้ามปูครับผมทุกคนนะอาวุธนี้เนี่ยพี่เพิ่มไม่เคยเห็นในหนังนะครับเคยเห็นแค่ในเกมนะจังวันนี้ชาร์จพลังครับผมนี่แล้วก็ปล่อย โอ้โหดูดิ เฮ้ยมันเหมือนแบบยิงคลื่นพลาสมาออกไปนะครับแบบเครื่องบินกระเด็นปลิวเลยอ่ะก็จะบอกเลยว่าอย่างเท่ผมนะขออีกรอบหนึ่งนะครับชาร์จแบบนานๆหน่อยทุกคนอุ้ยเฮ้ยฮอหายไปเลยครับระเบิดตูมอาวุธถัดไปเนี่ยน้องๆเคยเห็นในหนังแน่นอนทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะทำการโชว์เลยผมนี่ชาร์จแล้วก็โอ้โหดูดิ เฮ้ยมันเป็นเหมือนแบบว่ามีปืนกลเล็กๆเด้งขึ้นมาจากไหล่ครับผมนะคือมันเป็นเหมือนอาวุธแบบที่ออกมาจากไหล่ครับเออก็จะบอกเลยว่านี่ตึงจัดนะมาจางวันนี้ก็ยิงไปเลยผมนี่ ยิงสองทีรถถังระเบิดนะครับแล้วก็มาถึงพลังเทพอีกอันหนึ่งครับผมทุกคนนะมันจะทำการเปิดปืนไอรอนแมนเนี่ยขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับพี่จะทำการยิงไปเลยผมนี่โอ้โหดู เป็นการยิงลำแสงออกมาประมาณหกจุดนะครับก็จะบอกเลยว่าเป็นพลังที่รุนแรงที่สุดละสำหรับไอรอนแมน พลังแบบนี้เนี่ยทำลายล้างสูงแน่นอนครับผมทุกคนนะนี่พี่จะลองยิงยาวๆเลยผมดู โอ้โห คือแบบว่าไม่มีอะไรสามารถหยุดต้านมันได้เลยทุกคนนะโดนยิงแบบระเบิดเละหมดเลยอ่ะ อ่าตามธรรมเนียมครับผมทุกคนนะขอลองต่อกรกับเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้หน่อยครับผมโอ้ยโอ้ยเปิดฉากมาโดนเปิดโดนเปิดชุดเกราะบุบเลยโอ้ยพี่เพิ่งคิดถูกคิดผิดปะเนี่ยเอาไอรอนแมนมาสู้กับก็อดซิลล่าเนี่ยจ้างมาดิโอ้โห โดนอีกแล้วเอ้ยตั้งหลักก่อนครับผม โอ้ เอ็งคิดว่าเอ็งเฟี้ยวเลยน้องยิงไปที่หัวเลยผมมาเลยอ่ะเฮ้อมันต่อยพี่ โอ้ยไอรอนแมน ไอรอนแมนกลายเป็นขนมเลยผมบินหนีแป๊บ เอ็งคิดเหรอว่าเอ็งจะหยุดพี่ได้นะผมตอนนี้ไอ้ก็อดซิลล่ามันหายไปไหนแล้ววะทุกคนเฮ้ยเจอแล้วผมยิงไปเลยนี่ยิงสกัดดาวรุ่งระเบิดนิวเคลียร์เอาดิ เอาดิพี่ก็มีเหมือนกันโอ้ย แต่พี่เพิ่มลืมไปก็อดซิลล่ามันชอบนิวเคลียร์ไม่ใช่เหรอวะจ้างมานี่ยิงอัดเข้าไปก่อนครับผม เออดูซิว่ามันจะทนไหวไหมนะครับอืมมาดิน้อง โอ้ยยิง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 โอ้ยมันไม่เป็นไรเลยทุกคน ต้องยิงไปที่พื้นนะผมนะโอ้ my god อวสานไอรอนแมนแน่นอน แกประเมินฉันต่ำไปไอ้เจ้าจิ้งจกเหล็กยักษ์มาเลยยิงไปเลยผมนี่พี่เพิ่มใช้ท่าไม่ตายนะครับพลังพลาสมาโอ้โห รู้สึกว่ารู้สึกว่ามันจะอึดเอาเรื่องครับผม เอาดิมาดิเองมีลำแสงคนเดียวเหรอเออสู้มันไปเลยครับผมนี่ พี่เพิ่มบอกเลยเลยว่าพี่สามารถยิงได้ทั้งวันน่ะโอ้ย มาเลยเอาเลยครับผม ไม่เราก็นายแหละเพื่อนโอ้โหเฮ้ยเลือดก็อดซิลล่าเนี่ยมันมีเป็นแสนเลยปะเนี่ยโอ้ยพี่ตาย <laughs>
คิดได้ยังไงวะ เอาเศษเหล็กไปต่อสู้กับก็อดซิลล่ายักษ์
ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมระดับไอรอนแมนชุดเกราะเหล็กธรรมดาเนี่ยมันจะไปต่อกรกับก็อดซิลล่าเกาะยักษ์ได้ยังไงวะ อ่ะคลิปนี้ก็มานี่ก่อนละกันครับทุกคนนะแล้วน้องๆอ่ะอยากเห็นฮีโร่ตัวไหนมาใช้ชีวิตหนึ่งวันแบบนี้บ้างคอมเมนต์บอกอีเพิ่มได้เลย ถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยเพื่อช่วยจากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก่อนครับ